ล่าสุดจาก Singular เพลงนี้เลยครับที่มีชื่อว่าเยียวยา
โอบกอดฉันไว้ และนำทางฉันไป สู่ดินแดนแสนไกล ในคืนนี้ อย่าปล่อยให้ฉัน เป็นแค่คนสำคัญ ที่ทุกความต้องการเริ่มกัดกินจิตใจ หมดเรี่ยวแรงต้านทานอ่อนแอเหมือนคนหลงทางสิ่งที่ไขว่คว้าเริ่มจางหายไป เฝ้ารอเธอเยียวยา อยู่ในทะเล น้ำตา ให้ฉันได้รู้สึกว่ายังหายใจ ทรมานเหลือเกิน หมดเรี่ยวแรงต้านทานอ่อนแอเหมือนคนหลงทางสิ่งที่ไขว่คว้าเริ่มจางหายไป เฝ้ารอเธอเยียวยา อยู่ในทะเล น้ำตา ให้ฉันได้รู้สึกว่ายังหายใจ ทรมานเหลือเกิน ทรมานเหลือเกิน ทรมานเหลือเกิน
แนวดนตรีอย่างนี้นะครับ เสียงร้องแบบนี้มีอยู่คนเดียวจริง ๆ เลยนะครับต้อนรับ Singular เข้าสู่คลื่นชิลของเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ เพลงเยียวยาเพลงนี้เป็นเพลงซาวด์แทร็กประกอบภาพยนตร์เรื่อง
Last Summer ฤดูร้อนนั้นฉันตายครับ
ซึ่งเดี๋ยวทาง Chill FM ของเรานี่จะมาจัดมาดูด้วยกันด้วยนะครับ
ฮะ
โอ้คุณเสียงคุณหลอนมากเลยอ่ะ คือเขาบอกมาว่าถ้าแต่งเพลงให้กับหนังผีหนังสยองขวัญนี่มันจะต้องหลอนขนาดนี้คุณ
<laughs> อืมจริงๆจริงๆไม่ใช่โจทย์แรกของเราที่เราตั้งไว้ว่าเพลงนี้จะต้องหลอนอะไรเงี้ยฮะก็แต่ว่าซินก็ร้องไปตาม อารมณ์เพลงที่อยากสื่อสารอะไรอย่างงี้มากกว่า
ตอนที่เข้ามาหาซินบอกซินพี่มีหนังใหม่อยากให้ซินแต่งอย่างนี้ป่ะอยากแต่งเพลง
ฮะ ใช่ใช่
หนังยังถ่ายไม่เสร็จ
อ่าน่าจะประมาณแบบ80%อะไรประมาณเนี้ยฮะ
แล้วเขาบอกเราว่าไงอ่ะ
เขาก็เอาบทมาให้อ่านก่อนเลยตอนแรกฮะแล้วก็เหมือนกับแบบอยากให้ซินเขียนเพลงแล้วก็ร้อง ให้สื่อสารกับ เหมือนเป็นตัวละครเป็นคนพูด อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็บรรยากาศของหนังอะไรอย่างเงี้ย
เยียวยานี่พูดถึงอะไรครับ
ใช่ อ่า เยียวยาพอซินได้อ่านบทหนังแล้วเนี่ยซินรู้สึกว่าตัวละครในเรื่องเนี้ยเหมือนกับเขาจะมีปมบางอย่างของแต่ละคนอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับมีการกระทำบางอย่างที่ผิดพลาด แล้วก็ ก็เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายมันก็เลยยิ่งถลำลึกไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จึงก็เลยรู้สึกว่าคนเหล่านี้เหมือนเปรียบเทียบกันเหมือนเป็นคนป่วยคนอ่อนแออะไรประมาณเนี้ยที่ต้องได้รับการเยียวยาประมาณนั้น
เพลงนี้นะครับชื่อว่าเยียวยาเป็นซาวด์แทร็กจากภาพยนตร์เรื่อง Last Summer ฤดูร้อนนั้นฉันตายนะครับ
ใช่
จะเข้าโรงฉายวัน27 มิถุนายนนี้แล้วก็คลื่นชิลจะพาคุณไปดูด้วยใช่ไหมก่อนหน้านั้นด้วยนะฮะภาพยนตร์นี้นำแสดงโดยเก้าจิรายุแล้วก็ปันปันสุทัตตาด้วยเขาบอกเป็นเรื่องของผีจริงๆแล้วคนที่ ผีจอยมีเรื่องอยากบอกกับคนเป็นแต่คนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นคนรักเพื่อนสนิทเนี่ยไม่มีใครอยากรับรู้หรือจดจำโอ้โห แค่พูดแค่นี้ก็น่าดูแล้วว่าคุณ ใช้เวลาในการแต่งนานไหม
ก็เพลงนี้ประมาณเดือนกว่า ประมาณเนี้ยฮะประมาณเดือนกว่าก็ตั้งแต่ตอนที่เขาเอาบทมาให้อ่านเลยแล้วก็คิดมาเรื่อย
แรงบันดาลใจตอนเพราะว่าคุณเคยแต่งเพลงซาวด์แทร็กมาแล้ว
ๆอ่า ใช่ครับ
จากภาพยนตร์เรื่อง
อ่าคืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์ฮะของ
นั่นคือปีที่แล้ว
ปีที่แล้วใช่ครับ
โอ้ยเพลงนั้นที่บอกว่า YouTube เยอะใช่ไหม
ก็เรื่องจริงเป็นเรื่องจริงใช่ฮะ
นั่นคือแต่ ได้ประสบการณ์จากการแต่งเพลงซาวด์แทร็กนี่มันต่างกันไหมแต่งเพลงให้อัลบั้มตัวเองแต่งเพลงทำโฆษณาหรือว่าแต่งเพลงทำหนังเนี่ย
ก็แตกต่างกันเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเพลงในหนังเนี่ยมันก็จะมีโจทย์บางอย่างที่เหมือนกับว่าเราต้องถ่ายทอดแล้วก็ไปให้ถึงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเพลง ของเราเองทำเองอะไรเงี้ยก็จะสบายๆแล้วแต่ว่าเราอยากจะบอกอะไรอยากจะพูดอะไรมากกว่า
แสดงว่าเพลงนี้ค่อนข้างยาก
โอ้ยากเหมือนกันฮะยากยากมากลองก็ยากใช้ได้เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยซิน
ร้องยากไหม
เหมือนกับว่าอยากเอาเทคนิคของพวกคลาสสิกมาใส่ด้วยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนท่อนฮุกอาจจะมีแบบเสียงสูงๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่
จะมีโอกาสได้ฟังซินร้องเพลงนี้สดๆบ้างไหมเนี่ย
มีครับมีครับในอนาคต มีแน่นอน
เพราะฉะนั้นแฟนคลับของซินนี่ request ได้เลยนะ
ฮะ
27 มิถุนายนนี้นะครับนี่คืออีกหนึ่งหนังเอาเป็นหนังผมจะไม่เรียกว่าหนังผีแล้วกันเอาแบบว่าเขาบอกว่าฉลองซัมเมอร์ให้สยองถึงขีดสุดกับ Last Summer ฤดูร้อนนั้นฉันตายนั่นเองนะครับเซนครับนานๆผมจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณทีมีโอกาสแต่แค่ส่งคุณขึ้นเวที
ครับ ฮะ
แล้วก็ลงจากเวทีอัปเดตนิดนึงว่าตอนนี้
ได้
Singular อยู่เป็น Singular ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ยังจะมีคอนเสิร์ตมีอัลบั้มเหมือนเดิม
ก็ตอนนี้เหมือนเป็นการ ชาร์จแบตแล้วก็หาแรงบันดาลใจในการทำเพลงต่อๆไปมากกว่าฮะก็อยากให้ลองติดตามกันดูว่าเราจะมีอะไรใหม่ๆออกมาบ้างเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อืม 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 มันมี Facebook Fanpage ของคุณอะไรอ่ะที่จะติดตามได้เนี่ย
ครับก็ถ้าเป็นของซินเองเนี่ยก็จะมี facebook.com/sin.page ฮะแล้วก็ของค่ายเนี่ย
ครับ
facebook.com/becteromusic อ่าใช่
สำหรับผลงานของซินเองของ Singular เองนะครับฝากไว้ด้วยแต่ว่าแฟนคลับคุณเยอะอยู่แล้วอ่ะตอนผมไปโอ้ยป้ายไฟเพียบอ่ะแต่ภาพเป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องน่าดูนะครับ27มิถุนายนนี้ Last Summer ฤดูร้อนนั้นฉันตายนะครับถ้าอยากดูก่อนแล้วก็ฟังที่คลื่นชิลก็แล้วกันถ้าชอบเพลงนี้ Request ได้ชื่อว่าเยียวยาซิน Singular ซินขอบคุณมากที่มาเยี่ยมแจมวันนี้นะ
ขอบคุณมากขอบคุณครับ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับคุณหน่อยดิ
ได้ก็ฝากติดตามเพลงนี้ด้วยละกันครับเยียวยาก็เป็นซิงเกิลใหม่เนาะประกอบภาพยนตร์อย่างที่บอกก็ฝากทั้งเพลงทั้งหนังเลยละกันครับ
แล้วเดี๋ยวไปดูด้วยกันที่คลื่นชิลขอบคุณซินครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Chill Release ร่วมแนะนำเพลงใหม่โดยซุปเปอร์กาแฟ
หยุดไม่ได้หรอก หยุดไม่ได้หรอก จะให้ทำอย่างเธอนั้นมันไม่ได้หรอก หยุดไม่ได้หรอก หากต้องทำอย่างนั้นมันฝืนใจ จบไม่ได้หรอก จากไม่ได้หรอกฉันรักเดียวใจเดียว เธอคนเดียวเท่านั้น เปลี่ยนไม่ได้ทั้งนั้น สั่งให้ฉันนั้นหยุดรักเธอ สั่งให้ฉันให้เลิกคบเธอ เหมือนกับสั่งให้หยุดหายใจยังไงอย่างนั้นโอ้ สั่งให้ฉันต้องหยุดรักเธอ เท่ากับฉันต้องหยุดหายใจ